สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Kaset Creator เหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่ภาคสนามพืชสวนของคณะเกษตรมช.นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาดูมาชมวิธีการเก็บเมล็ดฟักทองแฟนซีนะคะ เอาไปใช้เองในรุ่นต่อไปนะคะ เก็บแล้วก็เอาไปปลูกในรุ่นต่อไปนะคะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการเก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมผลฟักทองแฟนซีที่เราเก็บมานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นสายพันธุ์แท้ของทางคณะเกษตรมช.นะคะ ที่อาจารย์นักวิชาการและก็นักศึกษานะคะ ช่วยกันพัฒนาปรับปรุงพันธุ์มานะคะ จนได้เป็นสายพันธุ์แท้แล้วก็รอการขึ้นทะเบียนพันธุ์จดทะเบียนพันธุ์เป็นของคณะเกษตรนะคะ ทุกคน ไปดูกันเลยนะคะ
นี่ค่ะผลของฟักทองแฟนซีนะคะ การใช้ประโยชน์ก็คือคนจีนหรือว่าคนต่างประเทศเชื้อสายจีนนะคะ นิยมใช้ในการบูชาในเทศกาลตรุษจีนและก็ศาสตร์จีนค่ะ เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะคะ สีที่ใช้ประโยชน์ก็จะมี2สีค่ะ สีส้มนะคะ เปรียบเหมือนถุงทอง สีขาวเปรียบเหมือนถุงเงินนะคะ ก็ถือว่าเป็นความหมายดีมากๆเลยนะคะ ส่วนสีอื่นๆนะคะ ก็ใช้ประดับตกแต่งสถานที่นะคะ ก็สวยงามเช่นกัน พื้นที่ปลูกฟักทองแฟนซีนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีการปลูกแล้วก็มีการจำหน่ายทั้งในประเทศ แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่เก็บเมล็ดใช้เองค่ะทุกคน เพราะว่ายังไม่มีพันธุ์การค้านะคะ ดังนั้นมันเลยทำให้มีปัญหาในการผลิตนะคะ เขาก็เลยขอให้ทางคณะเกษตรมช.นะคะ ช่วยในการปรับปรุงพันธุ์คัดเลือกพันธุ์เพื่อให้ได้พันธุ์ที่ดี ทำให้คุ้มค่าต่อการผลิตนะคะ ได้กำไรเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนถ้าคนไหนสนใจนะคะ อยากชมแปลงปลูกหรือว่าแปลงทดลองฟักทองแฟนซีนะคะ ก็สามารถคลิกได้ตรงลิงก์มุมบนขวาตรงนี้เลยนะคะ เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับการพาเยี่ยมชมแปลงฟักทองแฟนซีไว้แล้วนะคะ ไปดูกันก่อนได้เลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์ฟักทองแฟนซีไว้ใช้เองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เลือกผลที่เราต้องการเก็บเมล็ดนะคะ แล้วก็เขียนป้ายแท็กเพื่อให้รู้ว่าเมล็ดมาจากผลไหนต้นไหนนะคะ จากนั้นก็ใช้มีดผ่าลงกลางผลแบบนี้เลยนะคะ เมล็ดของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้ช้อนตักเมล็ดออกมาใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาแท็กที่เราเขียนไว้นะคะ ใส่ลงไปด้วย ปิดปากถุงทิ้งไว้ประมาณ 1-2 วันนะคะ ผ่านไปแล้ว 2 วันนะคะ เนื้อของผลก็จะเละละเอียดแบบนี้นะคะ ทำให้ตอนที่เราล้างเมล็ดแยกเมล็ดออกจากเนื้อนะคะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการล้างกันเลยนะคะ ไปดูกันเลย ใช้ตะกร้าที่มีรูเล็กๆนะคะ ทุกคนเพื่อให้เนื้อผลที่เละ ลอดผ่านออกไปได้นะคะ เหลือแต่เมล็ดที่เราต้องการไว้นะคะ ก็ล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ ล้างให้เมือกแล้วก็เนื้อของผลนะคะ หลุดออกไปจากเมล็ดค่ะ เก็บเมล็ดใส่ในถุงตะข่ายนะคะนำไปผึ่งในที่ร่มนะคะ ที่มีลมพัดมีอากาศถ่ายเท จนกว่าเมล็ดจะแห้งนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้เราผึ่งไว้ 5 วันนะคะ จากนั้นเราก็เก็บเมล็ดใส่ในถุงซิปหรือว่าภาชนะปิดนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในห้องเย็นเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่มีการควบคุมอุณหภูมิและก็ความชื้น เพื่อยืดอายุการใช้งานยืดความมีชีวิตของเมล็ดพันธุ์นะคะ ส่วนถ้าที่บ้านนะคะไม่มีห้องเย็นเก็บเมล็ดพันธุ์ก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นช่องปกติได้เลยนะคะ ก็ช่วยได้เหมือนกัน ก็วิธีการนี้นะคะยังสามารถใช้กับการเก็บเมล็ดพันธุ์ฟักทองชนิดอื่นๆได้ด้วยนะคะ
ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ เราก็หวังว่าถ้าดูจนจบคลิปนี้นะคะ จะสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ของฟักทองนะคะ ไว้ใช้เองไว้ใช้เป็นพันธุกรรมในการปลูกรอบต่อไปได้นะคะ แล้วก็ได้รู้จักฟักทองแฟนซีนะคะของเรามากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ หรือว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ